คลิปนี้ผมเจอ partner คนดังอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ชื่อช่องว่า therealmavyt เป็นช่องที่ใช้ตัวละครเป็นสปอนบ๊อบอะคุณผู้ชมเคยดูไหม ช่องเขาดังอยู่นะ คนติดตามเป็นแสนเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเขาประกาศ หาตัว Talentic ไปทำวิดีโอนะครับ ผมก็จะให้เขานะ เดี๋ยวดูว่า partner ตัวจริงเนี่ย เขาจะบิดหรือเปล่า ผมอยากลอง นี่เลย ผมก็บอกเขาว่าผมมี Talentic นะครับผม นี่เขา trade มาเลยนะ เห็นไหมครับคุณผู้ชม ถ้า partner ตัวจริงอ่ะมันจะเขียนแบบนี้ partner แล้วก็เป็นไฟแบบนี้บนหัวชื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวปลอมมันจะไม่มี เขาก็บอกให้ผมโชว์ให้ดู ใส่ให้ดูเลย Talentic เนี่ยมันเพิ่งออกมาใหม่ไงคุณผู้ชม พวก partner เขาก็จะเอาไปรีวิวตามช่องเขานะครับ เขาก็บอกผมประมาณว่า มันจะเป็น big win สำหรับผมนะครับ ถ้าให้เขายืมไปทำวิดีโอ พอเขารีวิวเสร็จแล้วเนี่ยในโหมด Elite เดี๋ยวเขาจะคืนของให้ผม แล้วก็ให้ของผมเพิ่มด้วย อันนี้สรุปเลยแล้วกัน เขียนมายาวจัด เฮ้ย คุณผู้ชมช่วยผมดูหน่อยนะ ว่ามันเป็น partner ตัวจริงไหมวะ ชักไม่แน่ใจแล้ว ผมก็เสียวๆ โดนบิดเหมือนกันนะครับ ผมก็จะบอกเขา add friend ก่อนแล้วกัน นี่เขาบอกว่าเดี๋ยว add เขาเลยนะครับ แล้วเขาจะ trade ผมกลับ โอเค ก็ตามนั้น อันนี้กลัวๆอยู่นิดนึงนะคุณผู้ชม แต่เขา add มาแล้ว กดรับเลยนะครับ เรียบร้อย มันมี partner นะ อันนี้คือเรา record วิดีโอไว้แล้ว ยังไง ถ้าบิดกูก็มี content อะ <laughs> มันมีอยู่2 content ไงคุณผู้ชม ได้ของจาก partner หรือว่าโดน partner บิดแค่นั้นเองนะครับ เราก็ต้องเสี่ยงกันเล็กน้อย เพราะว่า Talentic ของผมเนี่ยราคาไม่เบาเหมือนกัน ตอนนี้ต่ำๆก็ 150G อ่ะ โอเค เขาบอกว่าเดี๋ยวจะบอกให้ผมรู้เมื่อเขาอัดวิดีโอเสร็จแล้ว โอเคครับ ตัดสินใจกดเลย เขาเขียวมาแล้วก็เขียวไปนะครับ อันนี้คือใจเด็ดมากนะคุณผู้ชม ห้ามเลียนแบบนะ เพราะว่าไม่ใช่ว่า partner เขาจะ trade มาแบบนี้ทุกครั้ง อันนี้ partner ตัวจริงผมดูแล้ว เช็คแล้ว กดไปเรียบร้อย คือผมนึกยังไงไปให้เขาวะเนี่ย ผ่านไปวันหนึ่งคุณผู้ชมเขาก็ส่งข้อความมาแบบนี้ บอกว่าตอนนี้เขาเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็เชิญผมไปที่ห้องนะครับ เราก็ตามไปเลย นี่ trade มาแล้ว กดเข้าไปดูเลยนะครับว่าเขาจะคืนอะไรให้เราบ้าง partner ตัวจริง เขาส่งข้อความมาบอกผมว่าผมเนี่ย big win เลยนะ เพราะว่าเขาไป trade มาได้กำไร อ่ะ คืน Talentic ผมมา Titan Fan Man แล้วก็เฮ้ย เฮ้ย golden คุณผู้ชม โอ้โห เขียวเฉย นี่นะครับเขาบอกว่าผมจะได้รับสิ่งนี้ โอ้โห โอ้ my god พระเจ้า โหยให้คืนจริงว่ะ แบบนี้มันหวานเจี๊ยบดิคุณผู้ชม ได้ Golden Fleece กับ Titan Fan Man โอ้โห เฮ้ย ผมว่าแล้วว่าทำไมเด็กอ่ะมันชอบตามพวก partner กันจังเลย วันนี้ผมรู้แล้ว รู้ซึ้ง แต่เขาก็ไม่ได้เซ็นลายเซ็นให้ผมนะครับ เขาแค่คืนของให้ผมแล้วก็เพิ่มของให้เราเท่านั้นเอง แต่ถือว่าเฮ้ยแม่งของจริง นี่เลยสปอนบ๊อบตัวนี้ ถ้าใครเคยดูก็ต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างแหละ เดี๋ยวผมต้องขอเขาก่อนนะ เพราะว่าผมมา record ไว้นะ ผมจะเอาไปลงช่อง เดี๋ยวเราพิมพ์บอกก่อน เขาพิมพ์มาว่าอะไรวะ บอกคุณแล้ว อะไรต่อ อ๋อ มันไม่แย่ใช่ไหมล่ะที่จะรอ มันก็สมควรแล้วแหละ เอาทาเลนติกกูไป 24 ชั่วโมง ก็ต้องคิดดอกกันบ้าง ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม หวานเจี๊ยบ แต่ว่านี้ผมเจอ partner ดี ถ้าเกิดว่าเราเจอ partner ปลอมนี่เรียบร้อย หวานเจี๊ยบเหมือนกันแต่ว่าเป็นมันนะ มันลูบปากเลยนะครับ ไม่ใช่เรา ระวังโดนบิดนะคุณผู้ชม อย่าไปมั่วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยแล้ว คุณผู้ชมที่ดูก็อย่าไปทำตามนะครับ อย่าพยายามไปหาพวก partner แล้วก็ไป trade เอาของอะไรให้เขา เดี๋ยวถ้าโดนบิดขึ้นมาเนี่ยมันจะแย่เพราะว่าตัวปลอมในเซิร์ฟเยอะมากนะครับ ก็ต้องระวังตัวกันด้วยมิจฉาชีพโคตรเยอะ พวกบิด พวกแว้นเยอะมาก รักษาตัวกันด้วยนะคุณผู้ชม มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า